สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันอังคารที่ 27 เดือนมิถุนายนปี 66 นะครับได้มาพบเจอเพื่อนสมาชิก เวลาก็ประมาณสัก5โมงกว่าๆนะครับเกือบ6โมงแล้วนะย้อนกลับไปนะครับประมาณสัก 2 วันก็คือวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการอบรมการใช้ปืนพกสั้นรุ่นที่ 31 ของชมรมปืนทัตติแอร์นะก็ได้พูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมต่างนะในการใช้อาวุธปืนของภาคประชาชนนะทั่วๆไปนะครับว่าอะไรอย่างไรนะเกี่ยวกับเรื่องของการนำพาการพกพา การยิงต่อสู้ป้องกันตัว การยิงโจรนะก็ใช้เวลาเนี่ยประมาณสัก เกือบชั่วโมงในการพูดนะครับในประเด็นนี้ วันนี้จึงจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเอามาพูดสรุปให้ฟังนะครับในคลิปนี้เผื่อที่จะได้เป็นการแบ่งปันนะครับในบางแง่มุมนะถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นนะครับว่าอาจจะเสริมเพิ่มเติมนะก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เริ่มต้นประเด็นที่1นะครับประเด็นแรกเนี่ยผมก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนคนหนึ่งจะมีอาวุธปืนได้เนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับ นะ อย่างเช่นนะครับจะครอบครองปืนสักกระบอกหนึ่งจะเป็นปืนโมเดลไหนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นปืนสั้นปืนยาวขอให้เป็นอาวุธปืนนะที่ใช้ลักษณะของดินขับนะครับส่งกระสุนออกไปเนี่ยนะจะต้องมีการขออนุญาตจากนายทะเบียนนะครับอันนี้พูดถึงการใช้ดินขับนะครับจริงๆเนี่ยมันจะพ่วงไปถึงเรื่องของปืนอัดลมนะที่ใช้แรงดันสูงๆนะครับอย่างเช่นอัดลมเบอร์1เบอร์2อันนั้นก็ต้องขออนุญาตด้วยทีนี้โฟกัสที่ปืนแบบนี้นะครับการที่จะมีอาวุธปืนได้สักกระบอกหนึ่งจะต้องเดินทางนะครับไปขออนุญาตอย่างที่ต่อไปนี้นะถ้าเผื่อว่าทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ที่กทมนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยจะขอที่เดียวแล้วก็คือกรมการปกครองวังชัยยาเดินทางไปที่นั่นที่เดียวนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าทะเบียนบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่ที่อื่นนะครับจังหวัดอื่นๆเนี่ยให้ดูที่ทะเบียนบ้านนะครับว่าเราเนี่ยมีชื่ออยู่ที่จังหวัดไหนนะให้เดินทางไปที่อำเภอของจังหวัดนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าเราทำงานที่กรุงเทพนะทำงานมายาวนานมากแต่ว่าทะเบียนบ้านเนี่ยมีชื่ออยู่ที่อุดรนะสมมตินะครับเราก็ต้องเดินทางกลับไปที่จังหวัดอุดรนะตามอำเภอนั้นเพื่อที่จะทำการเขียนคำร้องขออนุญาตกับนายอำเภอนะต้องไปที่นั่นนะอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับบางคนบอกอยู่กรุงเทพมายาวนานแต่ว่าชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งก็ต้องไปอย่างที่แห่งนั้นอันนี้คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่องของเอกสารต่างๆนะใช้อะไรบ้างนะครับ1ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน2คือสำเนาทะเบียนบ้าน3ก็คือหนังสือรับรองเงินเดือนรายได้นะครับถ้าเผื่อว่าทำที่บริษัทห้างร้านเนี่ยก็ขอเป็น หนังสือรับรองนะครับจากบริษัทมา หรือว่าถ้าเผื่อว่ามีการค้าขายนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้การเดิน statement นะครับ6เดือนย้อนหลังนะครับก็ใช้ได้นะครับตัวนั้นประกอบนะแล้วก็ส่วนที่4ก็คือใบรับรองความประพฤตินะขอยังไงนะครับถ้าเผื่อว่าเป็นภาคประชาชนทั่วไปเนี่ยขอที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่รู้จักหรือถ้าเผื่อว่าไม่รู้จัก กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ให้ขอกับข้าราชการนะครับตั้งแต่ C6 ขึ้นไปนะเกิดคำถามขึ้นอีกว่าถ้าเราไม่รู้จักใครเลย จะทำยังไงอันนี้คือประเด็นหลักเลยไม่รู้จักใครทั้งสิ้นจะทำอย่างไรอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าอาจจะปรึกษากับทางร้านปืนเนี่ยท่านก็น่าจะมีนะครับคนที่พอจะแนะนำได้ใช้คำว่าคนที่พอจะแนะนำได้ นะครับตัวนี้คือในส่วนของภาคประชาชนถ้าเผื่อว่าเป็นข้าราชการเนี่ยก็เพิ่มนะครับหนังสือรับรองของผู้บังคับบัญชาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดินทางไปยังอำเภอตามที่บอกไว้นะจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ท่านก็จะให้เราเขียนนะครับเอกสารแบบป.1 เป็นคำร้องนะครับต่างๆเขียนลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะปริ้นนะครับ1ใบมาให้เรานะครับสำหรับประชาชนทั่วๆไปก็คือใบตรวจประวัติ นะเอาตัวนี้ไปที่พิสูจน์หลักฐานนะครับตามท้องที่ของเรานะเอาไปยื่นนะครับเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยน่าจะ100 บาทจากนั้นก็รอคอยระยะเวลาเนี่ยประมาณสัก 1-2 เดือนโดยประมาณนะครับขึ้นกับคิว นะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ติดต่อไปที่อำเภอว่าป.3 เนี่ยเสร็จหรือยังในอำเภอท่านเซ็นให้หรือยังนะครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรับมาเอกสารป.3 นะครับก็จะเอาไปซื้ออาวุธปืนได้ แค่นี้อันนี้คือประเด็นในเรื่องของการที่จะขอซื้ออาวุธปืนสักกระบอกหนึ่งนะต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของกระสุนนะครูหลังท่านก็บรรยายนะครับจะบรรยาย2คนนะก็คือมีผมแล้วก็ครูหลังนะครับครูหลังท่านก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองกระสุนสมมติว่าเราไปที่สนามยิงปืนนะกำลังยิงอยู่นะครับปรากฏว่าไปเจอกระสุนปืนอยู่นัดหนึ่ง แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีใบป.4 ในการอนุญาตนะครับกระสุนขนาดนั้นอย่างเช่นไปเจอกระสุนขนาด.22 LR นะครับเก็บมานัดหนึ่งนะเป็นที่ระลึกนะวันดีคืนดีมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจค้นที่บ้านนะพบเจอนะครับกระสุน.22 LR ก็เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่ากระสุนปืนขนาดนี้เราเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะครับต่อมาก็คือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับหลังจากที่เราได้ไปป.3 เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับไปซื้อปืนเสร็จสรรพนะทางร้านปืนก็จะทำการตรวจปืนต่างๆลอกเลขนะครับแล้วก็จะเอาป.3 นั่นแหละถ่ายเอกสารนะแล้วก็ประทับตานะครับข้างหลังไว้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีการผ่านการตรวจอาวุธปืนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเอกสารแทนระหว่างการออกใบป.4 นะครับหรือเรียกว่าใบแทนใช้ตัวนี้นะครับแทนป.4 ได้เลย นะก็สามารถที่จะเดินทางนะครับนำตัวปืนเนี่ยไปซ้อมที่สนามยิงปืนได้เลย หรือว่ามีเหตุที่จำเป็นจะต้องใช้ปืนกระบอกนั้นในการยิงเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ปืนกระบอกนั้นก็จะเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือใช้ได้นะครับใช้ได้ ทีนี้กลับมานะครับหลังจากที่ได้รับใบแทนใบป.4 แล้วเนี่ยเราก็รอเวลานะครับประมาณสัก2อาทิตย์ถึง 1 เดือนโดยประมาณนะครับก็โทรเช็คไปที่อำเภออีกว่า ใบตรวจปืนเนี่ยไปถึงหรือยังเสร็จหรือยังถ้าเผื่อว่าถึงแล้วนะครับเราก็นำตัวปืนกระบอกที่ซื้อไปนะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไปที่อำเภอหรือกรมการปกครองวังไชยาเพื่อที่จะทำการออกป.4 ต่อไป นะเมื่อได้ป.4 แล้วนะครับอันนี้ก็คือจบ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการซื้อแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนสักกระบอกหนึ่งดังนั้นนะครับถ้าเผื่อว่ามีใครมาชักชวนนะให้ซื้อปืนแบบทางลัดต่างๆอันนี้หลีกเลี่ยงผิดกฎหมายแน่นอน 100% นะครับอย่าไปหาทำนะเลี่ยงไปให้ไกลเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีคนเนี่ยอยากจะนำปืนเนี่ยมาจำนำกับเรานะอันนี้หลีกเลี่ยงอันตรายมากๆนะครับผิดกฎหมาย ผิดทั้งคนที่รับจำนำแล้วก็คนที่เอามาจำนำนะผิดทั้งคู่อย่าไปทำนะครับอย่าไปทำหรือว่าประเภทนะครับที่ทักไปตามเพจต่างๆนะราคาเท่าไหร่มีขายไหมเหล่าเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะจริงๆนะครับระมัดระวังอย่าไปทักอย่าไปถามเขาแบบนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่คุณทักถามแบบนั้นเนี่ยเป็นช่องทางของมิจฉาชีพนะครับจะโดนสวมรอยแล้วก็กินเงินฟรีแน่นอน 100% อันนี้ confirm เลยนะครับต่อไปนะครับก็คือในเชิงของการป้องกันนะกฎหมายของเมืองไทยเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งมาตรานะครับที่เป็นการปกป้องนะครับผู้ที่ถือครองอาวุธปืนหรือจะเป็นภัยคุกคามต่างๆนะก็คือมาตรา 68 เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงป้องกันหรือการป้องกันตัวนะโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าเผื่อว่าภัยคุกคามนั้นเข้ามาละเมิดเราแล้วก็เราเนี่ยมีพยันตรายใกล้ที่จะถึงตัวนะหรือว่าใกล้จะตายนะครับเราสามารถใช้อาวุธหรือสิ่งอื่นใดก็ได้รอบๆตัวเนี่ยเพื่อที่จะหยุดยั้งภัยคุกคามนั้นโดยที่ไม่เกินสมควรแก่เหตุ นะครับตรงนี้เข้าหลักก็จะมีการบรรยายอธิบายนะครับว่าเคสแบบนั้นเคสแบบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะสรุปโดยหลักง่ายๆนะครับถ้าเผื่อว่ามีโจรเนี่ยเข้ามาถึงบ้านเราเข้ามาในบ้านเราแล้วโจรเนี่ยเผชิญหน้ากับเรา นะแบบเนี้ยเราอ้างในการป้องกันตัวได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าตัวโจรเนี่ยหันหลังกลับไปแล้วนะครับแบบนี้เราอ้างป้องกันไม่ได้เพราะว่าพยานอันตรายเนี่ยได้ออกจากเราไปแล้วนะครับไม่ได้ใกล้จะถึงยิงไปเพียงแค่นัดเดียวนะจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่เนี่ยจะโดนตั้งข้อหาว่าพยายามฆ่าทันทีนะกฎหมายเป็นเช่นนั้นนะครับเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะสม นะจริงๆเนี่ยมีประเด็นอีกเยอะมากนะครับเยอะมากนะว่าการยิงปืนนะครับแบบนั้นแบบนี้การนำพาการพกพานะเดี๋ยวค่อยๆนะครับซอยย่อยเป็นคลิปๆไปนะวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเป็น EP แรกนะถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกนะครับมีประเด็นเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับทิ้งเอาไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมก็จะนั่งไล่อ่านถ้าเผื่อว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะดึงมาพูดคุยในคลิปนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกไปอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ